Give it to me like.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้เราก็มากับการเก็งกำไรในช่วงครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้ก็ครึ่งเช้าปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลบอยู่ 8.39 จุดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามาจากสาเหตุการลบก็คือกลุ่มพลังงานกดดันนะครับ รอความชัดเจนจากการตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าเงินบาทของเรานั้นก็อ่อนค่าขึ้นไปเป็น 35.29 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่าอ่อนค่าอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าเงินเยนก็อ่อนค่าเช่นเดียวกันนะครับ ไปที่ 145 เยนต่อดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนน้ำมันก็มีทั้งบวกและสีแดงสีเขียวสีแดงนะครับ Brent spot อยู่ที่ 86 นะครับบาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วน WTI อยู่ที่ 81 บาร์เรลต่อดอลลาร์ ราคาทองคำก็ย่อตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับ ราคาทองคำก็อยู่ที่ 1,905 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ลบลงไป 1.2 จุดนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆตัวก็ผันผวนหนักนะครับ ราคาก็ย่อแรงนะครับ ทางทุนก็ควรจะถือเงินสดแล้วก็รอดูโอกาสก่อนนะครับ เราเข้าไปดูที่เซตก่อนนะครับ เซตเป็นอย่างไรนะครับ เซตก่อนที่เราจะไปดู most Money In นะครับ ในวันนี้ว่ามีตัวไหนบ้างที่เข้าพอจะเก็งกำไรได้บ้างนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปดูว่าจังหวะเก็งกำไรในแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไร อย่างที่เราเคยเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าการเคลื่อนตัวของเซตนั้นนะครับ เมื่อเขาขึ้นไปไม่สุดแล้วก็ไม่สามารถ sideway ด้านข้างได้นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ดูนะครับ เมื่อเขาทุกท่านบอกว่าเซตกลับตัวเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับขึ้นไปแต่จริงๆแล้วเขาก็ขึ้นไปจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาขึ้นถึงจุดนี้เสร็จเขาไม่สามารถ sideway ไปด้านข้างได้ แล้วเซตก็ร่วงลงมา พอถ้าร่วงลงมามันก็เสียทรงนะครับ เมื่อมันเสียทรงคือมันจะต้องลงมาที่ด้านล่างคือ 1,450 อย่างที่ถ้าเกิดท่านดู Channel นี้หรือ Stock Bangkok นี้แอดมินก็บอกว่าท่านควรจะขายตั้งแต่ที่มันไม่สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ คือขายตั้งแต่มันขึ้นไปถึง 1,550 นี่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะ sideway down ลงมานะครับ เรายังยืนยันคำเดิมของเรานะครับ ก็คือว่าเซตมันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ รออีกครั้งหนึ่งที่ 1,540 ไอ้59 จุดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซตวันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วก็มันเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band เพื่อบ่งบอกว่าให้มันเลือกข้างนะครับ ถ้ามันเลือกข้างในการบีบตัวเข้ามาของเดิมนะครับ บีบตัวเข้ามากันนี่ปรากฏว่ามันเลือกข้างขาขึ้นมันก็ยัง sideway ขึ้นไป สุดท้ายก็ต้องย่อลงมา ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันมันขึ้นไป แล้วสุดท้ายมันก็ต้องย่อลงมา อันนี้ไม่ได้บอกให้กลัวนะครับ แต่ว่าเรารู้แนวโน้มของมันเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรารู้แนวโน้มของมันเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่วางแผนใช้กลยุทธ์กับมัน ขายที่บริเวณด้านบนนี้ แล้วก็ไปรอซื้อ อีกครั้งหนึ่งด้านล่าง ตรง 1,459 จุด ซื้อที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะดีดสวิงตัวเองขึ้นมาทำกำไรกับท่านนักลงทุนได้ นี่คือแนวโน้มที่เราคาดการณ์ให้ท่านนะครับ เพราะว่าดูจากภาพเดิมๆกับเก่าแล้วนี่ เราก็เห็นว่าลงต่ำขึ้นสูงสุด สุดท้าย กรอบการเคลื่อนตัวมันก็คือกรอบสูงสุด กรอบต่ำสุดของ linear regression เมื่อมันขึ้นสูงสุดเสร็จมันก็ต้อง sideway down ลงมา นี่คือ วงจรชีวิตหรือ life cycle ของราคา หุ้น หรือของเซ็ตนะครับ นี่ก็คือเราเรียนให้ทราบแบบนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าเซ็ตมันจะลง เพราะฉะนั้น จังหวะเราก็แค่รอช้อนที่รอซื้อเมื่อทำกำไรได้ ก็คือ 1,459 จุดนะครับนั่นคือจุดที่เราเก็งกำไรเอาไว้นะครับ ท่านก็ต้องรอเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปดู Money In นะครับเพื่อเก็งกำไรในจังหวะของวันนี้กันนะครับว่ามีตัวใดบ้างนะครับ ไปดู Money In นะครับ เข้าไปใน Money In Top Money In ของวันนี้นั้นนะครับ คือปตท.ตัวแรกเลยนะครับเข้ามาเพราะว่า จากการคือ การขึ้นขึ้นลงลงหรือมีการ คือการชี้นำของตลาดก็คือจะเป็นของปตท.นะครับ วันนี้ตลาดลบนะครับ8จุดนะครับปตท.ไม่สามารถจะบวกขึ้นไปได้นะครับแต่ว่า Money In เข้ามาในปตท.นี้ 495.7.17 M นะครับแล้วก็มี value อยู่ 669.09 M นะครับ M นี่ก็คือ 06 ตัวนะครับก็คือล้านนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับปตท.นะครับ เราก็เห็นว่าและเป้าหมายของปตท.ยังอยู่ที่39 บาทนะครับที่สโก้เขาบอกไว้เช่นนั้นนะครับ ลักษณะของ King Force ก็บอกว่า41 บาทนะครับก็หลายตัวก็บอกว่าราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเยอะนะครับ แต่ว่านะครับกำไรสุทธิของไตรมาสที่2เนี่ยของปตท.นี่กำไรลดลงนะครับไปดูไตรมาส F45 ของเขา ผลการดำเนินงานของเขานะครับ เดิมทีปี 65 นั้นกำไรอยู่63 ล้าน แล้วก็2ไตรมาสนั้นก็กำไร38 ล้าน คือมันแตกต่างกันนะครับ 63 38 แล้วก็ปี 66 นี้ก็คือย่อลงไปกำไรลดลงเหลือ 47 นะครับ คือน้อยกว่าปี 65 เยอะนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็มี กำไรสุทธิอยู่ที่ 1.68 กับอยู่ที่ 0.70 นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูที่ Fundamental ของเขานะครับถ้าเขาอัปเดต ก็จะเห็นว่าเขาอัปเดต 1.68 เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแต่ว่าการปันผลนั้นก็ต้องรอประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเราเห็นตอนนี้ก็คือว่าปตท. 3 เดือนที่ผ่านมายังบวกไป 12.60% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 4.38% แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 2.88% มี PE 13.67 เท่านะครับ ถือว่าเยอะขึ้นมาเลยทีเดียว แล้วก็มี yield อยู่ 5.59 แล้วก็มี EPS อยู่ 1.68 นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราไปดูเขายังไม่ได้อัปเดตนะครับ ถ้าเกิดเขาอัปเดตเขาต้องเอาค่าตัวใหม่เข้าไป ก็คือตัวนี้นะครับ 1.68 แล้วก็ 0.7 เข้าไปนะครับ มันก็เป็นของใหม่นะครับ แต่ว่าการปันผลยังไม่อัปเดตแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปดูนะครับว่าจังหวะของเขาทำกำไรอย่างไรนะครับ จังหวะนี้ก็คือจะทำกำไรขึ้นไปได้ต่อนะครับ คือเขายังขึ้นไม่ถึงจุดสูงสุดของ linear regression ด้านบนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าในการเคลื่อนตัวหรือ life cycle ของราคาที่มันมีกรอบสูงสุดนะครับ กรอบการเคลื่อนตัวสูงสุดของ linear regression แล้วก็กรอบการเคลื่อนตัวต่ำสุดของ linear regression ราคามันจะขึ้นลงอยู่ในกรอบนะครับ จะขึ้นลงอยู่ในกรอบ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางขวามือเป็น infinity นะครับ เดิมทีนั้นระหว่างนี้คือเขา sideway down ลงมา พอจังหวะนี้เขาเปลี่ยนตัวแล้วก็สามารถ sideway up ขึ้นไปได้ ถือว่าเป็นจังหวะทำเงินนะครับ เดิมทีเราก็คิดว่าเขาจะไปลงมาที่เขาจะลงมาที่ 28 29 บาท แต่ปรากฏว่าเขาสามารถพลิกตัวแล้วก็ sideway กลับขึ้นไปนะครับถ้าติดตามทาง channel นี้ทำ channel นี้ก็จะแนะนำมาอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับว่าจังหวะ sideway down เดิมทีมันเป็น sideway down ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูคลิปใน 2-3 เดือนก่อนหน้านะครับ แต่ว่าคลิปหลังๆนี้จังหวะของมัน sideway up ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือว่าเขานะครับจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปที่จุดสูงสุด ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ ถ้าเกิดถึงจุดสูงสุดแล้วเขาจะ sideway down ลงมา ยก low ทำ new high ใหม่ จังหวะของปตทจะเป็นอย่างนั้น ในวันนี้นั้นนะครับมี volume เข้ามาเพียง 18 ล้าน หรือเป็น 18.68 million นะครับ แล้วก็ RSI ก็อยู่ที่เกือบเกือบจะชน overbought แล้วก็ MACD ก็ sideway ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันตอนนี้ก็คือว่าราคามันคงจะทรงๆตัวไปออกด้านข้าง เพราะว่ายังฉุดเซตอยู่นะครับ เซตยังลบอยู่ 8 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานมันจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะดึงเซตลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพลังงานดึงเซตลงมา ราคาปตทก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านคิดว่าควรจะไม่เสี่ยง เราก็ต้องขายบริเวณนี้ ขายแล้วก็รอช้อนมารอช้อนที่ 34 บาท ถ้ามันยังคงเป็นจังหวะดีกลับขึ้นไปที่เส้น2ร้อยวัน เส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 32 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักทุนลองพิจารณาดูดีๆนะครับ เรายังไม่ได้ เรียนให้ท่านว่าท่านต้องออกตัวหรืออะไรยังไง แต่ว่าต้องจับตาดูแล้วกัน แต่ ถ้าเราจะออกต้องออกตัวให้รวดเร็วนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 35.75 บาทนะครับ ก็เรียนให้นักทุนได้จับตาดูกันก่อนนะครับ มองก่อนนะครับ ดูก่อน ถ้ามันลงก็รีบขาย ถ้ามันไม่ลงเราก็ถือต่อไป ทนถือต่อไป ให้ทำกำไรต่อไปได้นะครับ ตัวแรกนะครับ จบสำหรับตัวแรก ถัดมาตัวที่ 2 ใน top 5 นะครับ CPALL นะครับ CPALL ดูเหมือนว่าเขาจะกำลังทำกำไรนะครับในช่วงนี้ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะทำกำไรแล้วก็โดดขึ้นมาสูงนะครับ จาก 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ 1.19% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 0.40% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ บวกอยู่ 3.75% ถือว่าดีดกลับขึ้นมาแรงนะครับ มี PE อยู่ 35 เท่านะครับ มี yield อยู่ 1.22 แล้วก็มี EPS อยู่ 0.3993 นะครับ แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.75 ในราคา 62 บาทนะครับ เข้าไปดูของเขา จังหวะกราฟของเขานั้นเขาบอกว่านะครับ เขาเพิ่งดีดตัวกลับฟื้นคืนขึ้นมาเมื่อวานนี้ หรือ อาทิตย์วันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นราคาในวันนี้ก็คือยังคงพุ่งขึ้นต่อ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบเมื่อคลิปก่อนหน้านะครับ คลิปของวันที่ 15 ที่เราดูไว้ว่าจะทำกำไรนะครับ เก็งกำไรวันที่ 15 ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบ คือราคามันดีดตัวขึ้นมานะครับ แล้วนะครับ RSI ยังคงนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถึง sideway ไปทางข้าง MACD ชี้กลับขึ้นไป sideway up ขึ้นไป แสดงว่าราคาจะค่อยๆถีบกลับขึ้นไป เพราะมันเปิดกระโดดเป็นสีเขียว ย่อมมีสิทธิ์สีเขียวขึ้นไปได้ต่อนะครับ วันนี้ขอให้เป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับ ให้เป็นแท่งเทียนเขียวหนาแบบนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้จะได้ มีสิทธิ์พุ่งขึ้นต่อได้นะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับสลับ CPALL นะครับ แล้วก็ อาจจะไปชนเส้น2รายวัน ถ้าสามารถ ชนผ่าน หรือยืนอยู่เหนือเส้น2รายวันได้ มีพลังพอก็จะ sideway ไปที่ 65 บาท แต่ถ้าชนแล้วไม่สามารถเคลื่อนตัวไปได้มันจะย่อตัวลงมาก่อน แล้วค่อยดีด สะสมพลังขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้เป็นจังหวะให้ท่านได้ เก็งกำไรแล้วก็เอาเงินเข้าไป แล้วก็ทำกำไรได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ท่านก็พิจารณาดูนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีต้องเล่นเป็น day trade หมายว่าวันนี้ เราเทรดได้นิดหน่อยก็ถือว่าได้กำไร เอาเงินเก็บกลับไว้ในกระเป๋าเราดีกว่านะครับ วันพรุ่งนี้ ก็ราคาก็ดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นอีก ก็ซื้อตอนขาเข้าซื้อตอน ATO แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปแล้วก็สูงสุดที่เท่าไหร่ต้องขายเท่านั้นนะครับเพื่อเอากำไรไว้ก่อน แล้วก็ย่อตัวลงมาอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของใครของมันนะครับ ท่านอย่าเชื่อเราทั้งหมดนะครับให้ท่านเชื่อใจตัวเองแล้วก็ท่านวางแผนได้เก่งกว่าเราอยู่แล้วนะท่านก็ลอง นำไปวางแผนดูนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ ตัว CPALL ก็ยังคงมีโอกาสไซด์เวย์ทำกำไรต่อไปนะครับ อันนี้คือตัวที่ 2 ของ Top Money In นะครับ มาที่ตัวที่ 3 นะครับ SCB นะครับ SCB 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 10.19 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 5.58 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 1.79% นะครับถือว่าบวกขึ้นมาอย่างกำลังพอดีนะครับ PE 9.92 เท่า มี yield อยู่ 5.92% มี EPS อยู่ 3.27 นะครับแล้วก็ เคยปันผลที่ 5.19 สตางค์นะครับ วันนี้ก็ไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับจังหวะของเขาก็ มีเหมือนจังหวะที่จะขึ้นไปชนจุดสูงสุดของ Linear Regression นะครับ ตัวนี้ชนแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ มีข่าวดีก็ยังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็จะไปชนลอดด้านบนนะครับพอชนด้านบนเสร็จ ถ้าเขายังคง มีพลังแล้วก็ sideway ขึ้นไปได้ต่อก็คงต้องถือต่อไป แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีพลังแล้วเขาย่อตัวลงมาเราก็จะมารอที่105 บาทนะครับ คือเส้น200วันมันจะเป็นตัวต้านทานหรือเป็น resistance ให้ดีดราคากลับขึ้นไปที่114 บาท เราต้องดูจังหวะก่อนนะครับ ท่านก็ จังหวะที่เราจะบอกก็คือเขาจะขึ้นไปชน linear regression สูงสุด ถ้าเขาชนแล้วเขายังยืนต่อได้เราก็ถือต่อไป แต่ถ้า กลับลงมาต่ำกว่า113 บาทหรือต่ำกว่า114 บาทนี้ท่านก็พิจารณาออกเลยนะครับเพราะว่า พอออกเสร็จท่านก็ต้องรอมาซื้อที่105 บาทนะครับ มารอซื้อที่105 บาทเพราะมันสุดท้ายมันจะดีดกลับขึ้นไปที่114 บาท นี่คือจังหวะที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับสำหรับ SCB ซึ่งนะครับ จังหวะมันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นได้นะครับเพราะอะไรครับ volume เข้าเพียง 4.36 million นะครับแล้วก็ MACD RSI ก็ดูเหมือนว่า sideway ด้านข้าง ยังไม่พุ่งขึ้นไปนะครับดูเหมือนกำลัง sideway ด้านข้าง แต่ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับถ้ามี volume เข้ามานะครับก็เรียนได้ แบบนี้นะครับ สรุปก็คือ ต้องทนถือต่อไปอีกเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเขาไม่ย่อตัวลงมาเราก็ยังต้องถือต่อไปนะครับก็คือ SCB มาที่ลำดับที่ 4 ของ Top 5 นะครับก็คือ CPAC CPAT AXT นะครับ หรือ CP Extra นะครับ CP Extra ก็จะเหมือน CPALL นะครับ บวกขึ้นไปนะครับ ราคากำลังมาสวยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 15%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกคืนกลับมา 0.5% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3.88%มี PE อยู่ 44 เท่า มี yield อยู่ 1.56 มี EPS อยู่ 0.35 แล้วก็มีการปันผลอยู่ 0.18 สตางค์นะครับ ในราคาต้นทุนที่ 30 33.50 บาท แต่วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์ไปดูกราฟของเขานะครับ CP Extra นะครับ CP Extra ก็กำลังทำกำไรกับฟื้นคืนขึ้นไป เพราะหลังจากที่เขาย่อลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุด จากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นกรอบที่เขาต้องเดินทางขึ้นไป แต่ว่าตัวนี้มีตัวกั้นเป็นตัว นอกจากจะเป็นตัว resistance มันยังเป็นตัวดึงดูดด้วยนะครับ ถ้ามันอยู่ด้านบน มันจะดูดขึ้นไปที่ 38 บาท พอดูดขึ้นไปเสร็จ ถ้ามันมีกำลังพอมันจะสวิงขึ้นไปที่ 40 บาท แต่ว่าถ้าไม่มีกำลังพอ มันจะเป็นตัว resistance ผลักราคาลงมา อาจจะถึงกึ่งกลางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายมันจะดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป นี่คือลูกล่อลูกชนหรือจังหวะอ่านเกมของราคานะครับ ท่านต้องดูchannel เราไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเปรียบเทียบราคาไปเรื่อยๆ ท่านถึงจะเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันจะต้องเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ก็ในเมื่อตรงนี้เป็นจุดที่ 5 คือเขาลงมาเป็นลูกที่ 5 แล้วนะครับ จบคลื่นลูกที่ 5 ของขาลง เมื่อจบขาลงเสร็จมันจะต้องนับ 1 ขึ้นไป เป็นขาขึ้นไปที่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านต้องดูของเราจนกว่าจะเข้าใจนะครับว่า life cycle ของราคาหุ้นมันเป็นคืออะไร แล้วก็จังหวะการขึ้นการลงของมันนั้นเป็นอย่างไร ถึงจะมีการทำกำไรได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะมันโค้งขึ้นไปทำกำไรให้นะครับ ดูจาก RSI กำลังโค้งขึ้นไป 47 MACD กำลังโค้งขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ ถ้าไปถึงเส้น zero เสร็จ ราคามันจะไปอยู่ด้านบนของกรอบ linear regression นะครับดังนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะทำเงินอยู่นะครับ ถือว่าเข้าเก็งกำไรได้นะครับสำหรับ CP Extra นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ Top5 ของเรานะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้าไป 39.26 M แล้วก็มี value อยู่ 317M ครับก็คือ Delta นะครับ มีท่านถามว่าเอ๊ะเดลต้าราคาทำไมมันย่อลงมาแล้วมันจะกลับขึ้นไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็เดินไปดู fundamental ของเขาก็คือ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไปทั้ง 31.68% แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4.95%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาพากันลบลงไปลบ 6.161% นะครับ มี PE 78 79 เท่านะครับ มี yield ไม่ถึง 1%นะครับ แล้วก็มี EPS อยู่ 0.66 โดยมีการปันผลตั้ง 4 บาท เข้าไปดูกราฟของเขานะครับ จะเป็นอย่างไร เก็งกำไรจากกราฟนะครับ ดูเหมือนว่าเขากำลังบีบตัวเข้าไปหากันนะครับของ Bollinger Band เพื่อเลือกข้างหรือเลือกทาง จะพุ่งขึ้นหรือจะพุ่งลงนะครับ แต่ตอนนี้ราคามันเหมือนว่าจะย่อลงมาอยู่กึ่งกลางด้านล่างของ Bollinger Band เพราะฉะนั้น MACD ชี้ลงนะครับ RSI Sideway ด้านข้าง ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้างถึงชี้ลงดังนั้นแบบนี้เราจะทำยังไงแบบนี้เราก็รอรับที่ ราคาเส้น2ร้อยวันคือ 88 บาท มันอาจจะมีโอกาสลงมานะครับ เดลต้าเนี่ยมันจะลงมาที่ 88 บาท หรือ 101 บาท ใกล้สุดนะครับ ก็จากทิศทางการเคลื่อนตัวของเขานะครับ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ย่อลงมาที่ต่ำสุด แล้วเพราะว่าอะไรครับ วันนี้ volume เข้าเพียง 2.98 million นะครับ ถือว่าน้อยนะครับ volume เมื่อ volume เข้าน้อยๆ แบบนี้เซ็ตก็ต้องย่อตัวลงมานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเดลต้าก็ดูเหมือนว่ามีตอนแรกจะมีเกี่ยวกันเกี่ยวพันกันกับเซ็ตนะครับ เพราะเดลต้าก็พยุงเซ็ตขึ้นมาหลายรอบนะครับ หลังจากที่เขาพุ่งช่วงนี้นะครับเซ็ตก็ราคา sideway ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดลต้าช่วยพยุงเซ็ตให้พุ่งขึ้นมา แต่ตอนนี้เดลต้าเขาย่อตัวลงมา เพราะว่ามีการสกัดนะครับ หรือมีการพยายามที่จะให้เซตนั้นเป็นเรื่องปกติ การขึ้นลงเป็นเรื่องปกติ ก็เลยสกัดตัวเดลต้าไว้นะครับ ราคาย่อลงมาตามจังหวะของเซตย่อตัวนะครับเดลต้าย่อเซตก็ย่อนะครับสำคัญก็ถ้าเซต้าพุ่งเดลต้าพุ่งเซตก็พุ่งนะครับ นี่ก็เรียนให้นักทุนได้ทราบเหมือนลองพิจารณาไว้ก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วถามว่าเอาเราจะเก็งกำไรได้ไหมช่วงจังหวะนี้อย่านะครับเพราะอะไรครับดู MACD นะครับ อย่าเพิ่งเก็งกำไรเดลต้านะครับ เพราะ MACD ยังคง sideway down เราต้องเอา MACD เป็นจุดสำคัญ เส้น MACD อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็กำลังจะย้ายลงมาต่ำกว่าเส้น zero นั่นก็คือจังหวะของมันจะค่อยๆ sideway down ลงมา เราก็แค่กัดฟันรอแล้วก็ รอว่ามันจะมาที่เส้น100 200 วันหรือเปล่าถ้ามาถึงเส้น200 วันให้เข้าซื้อเลยนะครับ เพราะว่ามันจะดีดกลับขึ้นไป ทำกำไรให้กับท่าน เราไม่รู้หรอกว่า เราไม่รู้ว่ากำไรขาขึ้นในระหว่างนี้มันไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่ามันจะลงมาเราก็ต้องรอซื้อที่มันลงมา แล้วก็พอซื้อเสร็จมันก็ทำกำไรให้กับท่าน คือการเก็งกำไรในจังหวะที่เหมาะเจาะนะครับ ถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนทั่วไปท่านไม่รู้เรื่องการขึ้นลงสูงสุดต่ำสุดของกรอบ linear regression ท่านเห็นมันขึ้นไปแบบนี้ท่านก็เข้าช้อนทันทีซื้อทันที ท่านก็กลายเป็นแมงเม่านะครับเป็นชาวดอย เสร็จแล้วราคามันก็จะย่อลงมานะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ใช่สมาชิกของ Channel นี้ท่านก็จะไม่รู้ว่า เฮ้ยราคามันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ราคามันอาจจะย่อลงมาตรงนี้ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปตรงนี้ ถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนธรรมดาท่านก็เห็นแบบนี้ท่านเออเข้าซื้อได้นี่นะก็เข้าซื้อไปพอซื้อเสร็จมันก็ย่อลงมาที่ตรงนี้ ย่อลงมาที่88 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เคยดู channel นี้ก็จะบอกเฮ้ย88 บาทโอ้เป็นจังหวะที่ดีเหมาะสมเข้าช้อนพอช้อนเสร็จราคามันพุ่งขึ้นไปทำกำไร นี่คือเหตุผลที่ท่านมาดู channel นี้ท่านต้องสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ เรียนด้วยความเคารพนะครับ ยังไงท่านดูก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ท่านดูก่อนว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านตัดสินใจเองนะครับท่านสามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวท่านเองได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับใจเย็นนะครับการลงทุนเนี่ย ต้องดูก่อนว่าเรามีกำไรหรือยังถ้าเรามีกำไรแล้วเราถึงจะ แบ่งปัน หรือซื้อนะครับเพิ่มขึ้นไป ท่านก็มาแบ่งปันให้กับเราด้วยการ ใช้เงินเศษเล็กๆน้อยๆนะครับ35 บาทหรือ แล้วแต่ท่านจะกรุณานะครับเพื่อเริ่มต้นที่35 บาทในการสมัครสมาชิก พอเห็นว่าเรา คลับคล้ายคลับคาว่าจะแม่น หรือมีโอกาสแม่นตั้งแต่ 60% ขึ้นไปนะครับ ราคาถ้าตัวนี้นะครับหลังจากที่มันบีบตัวเข้ามากันนี่มันก็มีโอกาสที่จะดีดพุ่งขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นี้คือ มันหมายความว่าถ้าราคา อยู่ต่ำกว่ามันจะผลักราคาลงไปสูงลงไปต่ำต่ำมากเลยนะครับแต่ถ้า ระหว่างนั้นมันกลับตัวแล้วบีบราคาขึ้นไปมันจะบีบราคาขึ้นไปสูงเช่นเดียวกัน ในการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ มันเป็นสัดส่วนแบบนั้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้ทำความเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะ ขอให้ท่านเป็นสมาชิกกับเรานะครับ คือให้ท่านเข้าใจก่อนแล้วก็พิจารณาจากความเข้าใจนี่แหละถึงค่อยสมัครสมาชิกนะครับ เรียนด้วยความเคารพนะครับ ท่านต้องมีกำไรก่อนนะครับ เราอยากให้ท่านทำกำไรให้ได้ก่อนจากการดูคลิป ดูการตัดสินใจนะครับแล้วค่อย สมัครสมาชิกนะครับอันนี้เราก็เรียนด้วยความเคารพนะครับ ยังไงท่านก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับไว้มาพบกันในคลิปดีๆคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ Top 5 ครับ Money In ก็จบเพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.